นั่นไงอีกแล้ว มาอีกแล้ว มาอีกแล้ว นี่หรือใช่ ใช่อยู่ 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 อุ้ย เอ้ย เอาเลย เอาเลย มีคู่จริงๆด้วย มาครับ มาครับ มีคู่จริงๆ แล้วก็แสดงว่าเราแฮตทริกไปแล้วสิ เออ ได้จริงๆด้วย สวัสดีแฟนช่อง Naa Muu ครับ มาตกปลาเก๋าตามกองหินเช่นเคยครับผม น้ำนิ่งๆ น่าจะมีตัววันนี้ ทุกวันนี้คลิป YouTube ไม่ค่อยมีคนดูเท่าไหร่นะครับ คนดูน้อยลง ยังไงก็หากชอบคลิปของ Naa Muu ก็รบกวนกดไลค์หรือคอมเมนต์เข้ามาพูดคุยแลกเปลี่ยนประสบการณ์กันได้นะครับผม ไปตกปลากัน นั่นไง นั่นไง หย่อนถึงก็เอาเลย ครับ นี่แหละ ต้องอย่างนี้ ต้องอย่างนี้ <coughs> ต้องถึงพื้นครับ ถึงจะได้ตัว <laughs> ตัวแรกครับ ไปว่ายน้ำก่อน <coughs> ต้องถึงพื้นครับ เงื่อนไขเรา ถึงจะได้ตัวนะ นั่นไงอีกแล้ว มาอีกแล้ว มาอีกแล้ว นี่สวยงาม <coughs> เกือบไม่ได้นะเนี่ย เกี่ยวข้างปากครับ เหมือนจะหลุดไปแล้ว ใช่เหรอ โอ้ย ไอตัวเล็ก <coughs> ข้างปานอีกแล้ว กินดีมากนะปลาเนี้ย ไม่เคยหลุดเลย ชุย เก๋าต้องกดแล้วนี่ ไม่ใช่เก๋า เอ๊ะ หรือใช่ ใช่อยู่ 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 อุ้ย กินนิ่มๆ <laughs> นึกว่าปลาเล็ก อันนี้เก๋าสายบัวครับ เนื้ออร่อย อ๋อ กินนิ่มๆ นึกว่าปลาเล็ก มีปูด้วย น่ามีตัวมากเลย ใช่ไหม ใช่ไหม ใช่แล้ว ใช่แล้ว โดนครับ มาอีกตัว นี่ว่าแล้วน่ามีตัวตรงนี้ <coughs> เป็นไปตามที่คิด แวบ เอาแล้ว เอาแล้ว อุ้ยหย่อนลงเอาเลย นี่ ถูกจุด แหม รวดเร็วทันใจครับ ลองจุดเดิมนะ เผื่อมีคู่ เอ้ย เอาเลย เอาเลย มีคู่จริงๆด้วย มาครับ มาครับ มีคู่จริงๆ นี่ เต็มปาก ปลาเก๋าสายบัวอยู่เป็นคู่จริงๆครับ สวย เริ่มสวยแล้วถังเรา เอาไง นั่นไง แฮตทริก ว้าย โถ ตัวที่สามมันเป็นไอ้ตาหวานนะ ตาหวานไอ้อมไข่ นี้นับว่าแฮตทริกไหมเนี่ย ยังก่อนนะ ยังไม่นับนะ ไป ใช่ไหม ใช่ครับ ใช่ ว่าแล้ว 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 จังหวะกินสวยๆ นี่ ตั้งคันวัดแล้วนี่ เต็มเหนียว <coughs> อุ๊ย อุ๊ย เแฮตทริกใช่ไหมตะกี้นะ เออ จุดเดิมนี่หว่า จุดที่ได้สองตัวก่อนหน้านี้นะครับ แล้วก็แสดงว่าเราแฮตทริกไปแล้วสิ เออ ได้จริงๆ ด้วย โดนแล้วนี่ เอ้า โอ้ย เอ้ย อมไก่ อมไข่ สวยงาม มากี่ตัวเราก็ปล่อยครับอย่างนี้ เราไม่เอานะ ชวบ เอา โดน โดนครับ โดน โดนอยู่ โอ้ย โดนแต่ตัวนี้ กี่ตัวแล้วเนี่ยวันเนี้ย เยอะเลยเราอะ ไป โอเค กุ้งหมดแล้วครับทุกคน ได้กี่แต้มวันนี้ เดี๋ยวไปดูกันครับ ไป กี่แต้มเนาะ <coughs> กุ้งหมดไปแล้วครับทุกคน วันนี้ก็ได้ประมาณ หนึ่ง สอง สาม สี่ ห้า หก เจ็ดตัว <coughs> เจ็ดตัวพอดีเลย กำลังสวยครับ เดี๋ยวเย็นนี้เราไปทำปลาเก๋าต้มยำกันนะ เจ็ดตัวถือว่าโอเคครับทุกคน กำลังพอดีเลย ไม่มากไม่น้อยนะ ขอบคุณที่เข้ามาดูคลิปของ Naa Muu นะครับ ไว้เราเจอกันใหม่คลิปหน้า สำหรับวันนี้ สวัสดีครับ บ๊ายบาย สุดยอดเลย ได้กับข้าวแล้ว แจ๋ว